อยากชวนทุกคนมานั่งสมาธิไปด้วยกันค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นั่งกันได้ทุกวันเลยนะคะ เพียงแค่วันละ ห้า นาทีที่เรากลับมาดูแลจิตใจตัวเอง กลับมาจูนจิตใจตัวเองนะคะ ให้มีช่วงเวลาที่สงบ เพียงแค่ ห้า นาทีนะ เพราะว่าการที่เรามีช่วงเวลาสงบสงบแบบนี้จะทำให้เราได้ตกผลึกตัวเองได้ดี แล้วก็จะได้ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีในปีเก่าเนาะไว้กับปีนี้แหละค่ะ แล้วจะได้ปรับจูนพลังงานของเราต้อนรับสิ่งดีๆในปีใหม่ค่ะ แค่วันละ ห้า นาทีเท่านั้น เราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการผ่อนคลายร่างกายให้สบายสบาย นะคะ อ่า ยืดคอของเราเนาะ ก่อนที่เราจะทำสมาธินะคะ ก็เน้นให้ร่างกายผ่อนคลายสบายสบาย ให้ร่างกายของเรานะคะ คลายความตึงความเครียดก่อนนะ เวลาที่เราแบกรับอะไรมาหนักๆนะคะ คอบ่าไหล่เขาจะตึงเนาะนะคะ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังนิดนึงค่ะ กายสบายใจสบาย จะทำให้เรานั่งสมาธิได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ประสานมือหายใจเข้าลึก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก สักรอบนะคะ หายใจเข้าลึกดันมือขึ้นด้วย หายใจออก อีกรอบหนึ่งนะคะ ประสานมือค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก แล้วเราก็สำรวจร่างกายของเราให้ผ่อนคลายขึ้นนะคะ ใครสะดวกหลับตาหลับตาเนาะ ใครที่ต้องทำงานอยู่ก็อาจจะฟังไปเพลินๆนะคะ ให้ใจของเราค่อยๆปรับจูนสู่ความสงบค่ะ เราปรับร่างกายของเราให้สบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ตั้งแต่ศีรษะของเรา หน้าผาก ใบหน้า แก้ม ให้ทั้งใบหน้าของเราเลยนะคะ ผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อนคลายลำคอ บ่า ไหล่ แขนทั้งสองข้างจนถึงปลายนิ้วมือของเราให้ผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อนคลายหลัง สะโพก ต้นขา ขาเข่าน่อง ข้อเท้า ปลายเท้าให้สบายสบาย เราจะมานั่งสมาธิกัน โดยมีสติกับสบายไปควบคู่กันนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย สบาย สบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เบาๆ ผ่อนคลาย สบาย ทั้งปีที่ผ่านมา เรามีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า หนักอกหนักใจอะไรก็ตาม ขอให้ ห้า นาทีนี้ เราวางความรู้สึกนั้นลงชั่วคราว ปลดปล่อยวาง สบายสบาย ถ้าเรารู้สึกเหมือนมีก้อนหิน อยู่ที่บ่า อยู่ที่ไหล่ อยู่ที่หัว หรือแน่นอยู่ที่อกของเรา ค่อยๆ ปลดปล่อยวางก้อนหินเหล่านั้นลงทีละก้อน ทีละก้อน เราขอให้ ห้า นาทีนี้เป็น ห้า นาทีที่เราได้อยู่กับความหยุดความนิ่ง ความสบาย ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เบาๆ สบาย สบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย สบาย ให้ลมหายใจที่เข้าไปนำพลังงานดีๆ เข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ให้หายใจออก เอาความรู้สึกอึดอัดต่างๆ ความหนักอกหนักใจ ผ่อนคลายออกมากับลมหายใจออก ปลดปล่อยวางทุกเรื่องลงชั่วคราว วางอดีตลงชั่วคราว วางอนาคตลงชั่วคราว พาใจของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันเป็นจุดที่ดีที่สุด เป็นจุดที่สงบที่สุด เป็นจุดที่สบายที่สุด เพราะไม่มีอะไรมาเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งใจของเรา พามาอยู่ที่จุดแห่งความเป็นปัจจุบัน ลมหายใจของเราก็เป็นปัจจุบัน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เบาๆ สบายสบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เบาๆ ผ่อนคลาย เราวางสิ่งต่างๆในปีนี้ลง แล้วเปิดรับความสดชื่น เปิดรับพลังงานดีๆในทุกๆวัน ขอให้สิ่งดีๆ คนดีๆ พลังงานดีๆ เข้ามาสู่เรา ขอให้เรามีความสงบในทุกวัน มีจิตใจที่มั่นคง ร่าเริง กล้าหาญ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆ เราจะไปด้วยใจที่มั่นคง เปิดรับพลังงานดีๆ คนดีๆ โอกาสดีๆเข้ามา ใจของเราเป็นธาตุสำเร็จ ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาได้ เพียงแค่กายสบาย ใจสบาย ให้ความสบายกับจิตใจที่มั่นคง กับสติที่ตั้งมั่น ดึงดูดสิ่งต่างๆ ตามที่จิตของเราปรารถนา ให้ปีหน้าเป็นปีที่สดชื่น สดใส แข็งแรง สมหวังดังใจปรารถนา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เบาๆ สบาย สบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย สบาย สบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เบาๆ ผ่อนคลาย ยิ้มน้อยๆ ที่มุมปากของเรา แล้วค่อยๆลืมตาขึ้น รับโชคดีปีใหม่กันนะคะ ฝึกแบบนี้ได้ทุกวันนะคะ ให้กายสบายใจสบาย มีสติ มีสมาธิ มีใจที่มั่นคงทุกวัน ขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่ค่ะ